สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่อง ECG VE 300 ของ EDAN เบื้องต้นนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ เมื่อเปิดเครื่องมาเราจะเจอหน้าจอแบบนี้เลย จากนั้นแนะนำให้ คุณหมอครับเลือกตัวปุ่มนี้ครับ ลูกศรทางซ้าย ขออภัยครับ เป็นด้านบนเพื่อให้มาที่รูปน้องหมาตรงด้านบนนะครับ จะมีรูปน้องหมา ครับ จากนั้นให้กดไปที่ทางด้านขวาเพื่อเป็นการตกลง ครับตรงส่วนนี้จะเป็นการ กรอกข้อมูลรายละเอียดของข้อมูลลูกค้านะครับ จะเป็น ID ชื่อน้องหมา ผู้ปกครองเพศ แล้วก็ อายุ อื่นๆ แล้วก็พวกน้ำหนักนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณหมอรู้ จากนั้นให้กด โอเค เป็นตัวนี้ครับ สมมติได้ค่าแล้ว จากนั้นตัว mark ครับจะมาอยู่ตรงช่อง ด้านนี้นะครับ ให้เลือก ทางขวาเพื่อเลือกเพศเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะครับ หรือว่าไม่ระบุเพศนะครับ ตัวนี้ จากนั้นให้กดขึ้นอีกหนึ่งที ขอไปกดลงอีกหนึ่งทีเพื่อ อันนี้จะเป็นเลือกอายุนะครับ ถ้าคุณหมอถ้าสมมติว่าน้องหมาน้องแมวอายุเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปครับ จากนั้นให้กดลงมาอีกหนึ่งทีครับ จะเป็นการเลือกความถี่ของกราฟนะครับ ก็ ตัวกราฟนะครับจะมีความถี่ตั้งแต่ 25 จนถึง 150 นะครับผม แล้วต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เป็นความสูงของกราฟ สามารถเลือกความสูงของตัวกราฟได้เลย ถ้าเกิดว่าตัวกราฟต่ำ ที่ 25 นะครับ ตัวกราฟจะค่อนข้างต่ำ แนะนำให้ปรับเป็นอยู่ที่ 10 นะครับ ตัวกราฟจะพอดีและสมส่วนนะครับผม ต่อมาก็กดลงนะครับ ตัวนี้จะเป็นความเร็วกราฟจะมี 2 ค่าก็คือ 25 มิลลิเมตรต่อวิกับ 50 มิลลิเมตรต่อวินะครับ ครับ จากนั้น ถ้าคุณหมอตั้งค่าได้แล้วนะครับ ให้คุณหมอมาเลือกดูตรงตัว lead นะครับ ซ้ายขวาตรงนี้มันสามารถ เลื่อนไปดูค่าอื่นๆได้นะครับ โดยจะมีอยู่ 3 ช่องนะครับ ช่องแรกจะเป็น lead 1 lead 2 lead 3 นะครับ ตาม scope ต่อไปจะเป็น ARV ALV แล้วก็ AVF นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว V ครับผม ตัวนี้ให้คุณหมอกดตัว lead ได้เลย จากนั้นคุณหมอมาเลือกตัวโหมดนะครับ ตัวโหมดจะมีอยู่ 4 โหมด จะมีโหมด auto ครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กดปุ่มโหมดตรงนี้ มี manual ครับ มีปิด auto แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับ ให้คุณหมอได้เลือกใช้ จากนั้น ถ้าเกิดว่าคุณหมอได้รูปภาพหรือกราฟที่ต้องการนะครับ ให้คุณหมอกดปริ้นหนึ่งที่ ตัวเครื่องปริ้นจะทำการปริ้นนะครับ อันนี้ต้องรอสักครู่นะครับ มันจะ ข้อมูล จะมีเสียงแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็จะได้ค่ากราฟตามนี้นะครับ โดยกราฟก็จะระบุมีดังนี้นะครับผมเดี๋ยวไล่จากด้านซ้ายนะครับ จะมีชื่อ ID ที่เรากรอกไว้ว่าเป็น น้องหมาตัวที่ 1 หรือ 2 วันที่และเวลาที่ตรวจนะครับ กราฟที่แสดงโชว์1 lead 2 lead 3 lead นะครับ แล้วก็ lead ต่อไปเป็น AVR AVL AVF นะครับผม แล้วก็ lead ตัว V นะครับ โดยด้านล่างครับจะแสดงถึงความถี่ตั้งแต่อันนี้จะเป็นความถี่ที่เราเซตเอาไว้ของตัวเครื่องนะครับ อยู่ที่ 0.67 สูงสุดถึง 100 เฮิรตซ์ก็คือตรงที่เราเลือกนะครับผม ต่อไปตรง 25 มิลลิเมตรนี่จะเป็นความไวของกราฟนะครับ แล้วก็ 10 มิลลิเมตรนี่จะเป็นความสูงของกราฟนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นอัตราการเต้นหัวใจ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ชื่อรุ่นของตัวเครื่องนะครับ ถัดมาด้านขวานะครับ จะมี รายละเอียดที่ ตอนแรกได้กรอกเข้าไปนะครับ จะมีชื่อน้องหมาชื่อ เจ้าของแล้วก็ไทเพศอายุน้ำหนักส่วนสูงประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะมีค่าต่างๆชี้แจงนะครับ สำหรับพอกราฟได้กราฟตัวนี้แล้วก็ จะมาดูกันอีกทีก็คือเรื่องการปรับโหมดต่างๆ ให้กดไปที่เมนูนะครับ จะเข้าหน้านี้ เมนู ปรับหลักๆก็จะมีตัวของ Work Mode ให้เรากดทางด้านขวา 1 ครั้ง ให้เรากดทางเมนู 1 ครั้ง ก็จะเข้ามาที่ Work Mode นะครับ โดยคุณหมอสามารถปรับได้ ครับ โดยกดซ้ายกับขวานะครับ เป็นเปิดกับปิด ถ้าจะเลือกช่องอื่นให้กดขึ้นหรือลงนะครับ อันนี้ผมกดลงนะครับ มันก็จะเลือกต่อไป
ที่เขาคุย
อันนี้จะเป็น Display สไตล์ก็คือการเลือกเป็น3 lead อย่างที่เราเห็นกันเมื่อกี้ก็คือมี 3 ช่องนะครับ ถ้าเกิด เราเลือก6 Channel ก็จะได้เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ 6 มันก็จะเป็นขึ้น6 lead จากเมื่อกี้3 lead นะครับ ทีนี้ ก็ปรับมาเป็น3 lead เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณหมอ ถนัดแบบไหนนะครับผม ต่อมาเป็น ฟิลเตอร์นะครับ คุณหมอสามารถเลือกปรับได้เลยว่าจะเอาฟิลเตอร์แบบไหนนะครับผม ตัวนี้ ที่กราฟแสดงให้เห็นตอนเราพิมพ์นะครับ 0.67 นะครับ เราสามารถปรับได้นะครับว่าจะเอาเท่าไหร่ แต่ขั้นต่ำก็แนะนำอยู่ที่ 0.67 แล้วก็ คุณหมอสามารถเลือกเองได้เลยว่าเราอยาก ดูอะไร กี่ lead อะไรอย่างนี้นะครับผม ครับผม โดย ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปผมจะ สอนวิธีการโหลดหรือดูไฟล์เก่านะครับ ให้คุณหมอมาดูที่แป้นตัวนี้ครับ มาที่ Resell นะครับผมกด Resell 1ครั้ง มันจะเข้ามาที่ข้อมูลที่เคยได้บันทึกเอาไว้นะครับผม อย่างบันทึกล่าสุดก็คือจะเป็นตัวด้านบนสุดนะครับ เป็น ID 2 ที่เราปริ้นออกมาเมื่อกี้นะครับผม จากนั้นถ้าคุณหมออยากได้ค่าตัวนี้นะครับ ให้คุณหมอกดปริ้น1ทีก็จะได้กราฟตัวเดิมออกมา เช่นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นค่าที่บันทึกหรือกดปริ้นไว้รอบที่แล้วนะครับ จะได้ค่าเดิมออกมาเลยว่า น้องหมาหรือเคสนั้นๆเป็นยังไงบ้างครับผม หลังจากเสร็จแล้วให้ครับกดรีคอยกับที่เดิมก็จะเข้าสู่หน้าปกติครับผม ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ